นี่แบบนี้เลยค่ะทุกคน กับข้าวสวย นี่จ้ะ คำโตๆเนาะ คนวันนี้ได้เมนูเด็ดอีกแล้ว หมกหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้น ใส่ใบยอนะคะ นี่ฝีมือแม่ทำเลย ใส่ใบยอลงไป
เดี๋ยวจับนมให้
มีคนก่อกวนข้างๆ
เป็นน้ำ
นี่ค่ะทุกคนที่ทำเสร็จแล้ว หอมมากที่เด็ดนะคะ นี่ โอ้ อ่ะ แม่ ป้า ใส่ไข่มดแดงลงไปเลย แล้วก็โปะด้วยใบอีตู่หอมๆ
เดี๋ยวจะทำ
สุดยอด เขียนใบต้น ห่อเลยจ้า
อืม
น่ากินมาก
อืมอืม อืม มา จริง
ห่อละ
นี่เป็นไง
นี่เสร็จแล้วแม่โชว์โชว์ เสร็จแล้วอ่ะวาง ใส่ใบยอลงไปเนาะจุ่มกระนม
เออดู
จุ่มกระนมว้าย นี่
ถ้าจะดูดูไปแล้ว
อุ้ยมีลูกโดดด้วยเห็นลูกโดดไม่ได้ด้วยจ้ะ หิวข้าว หอมแม่ดักพี่แอง
ใส่กะทิ
ใส่กะทิเอ่อใส่เขาเรียกอะไรนะใบย่านาง อันนี้เป็นหน่อไม้ที่บ้านเราเนาะ
ใช่
ประมาณนี้ไหมแม่
อ่ะแค่นั้น
ประมาณนี้พอ
กระชายด้วย
ใส่กระชายด้วย
กระชายด้วย
ได้มดแดงไข่มดแดง
ใส่ไข่มดแด งนี
แม่เป้ง
่
จะจะเก็บไข่มดแดง
แม่เป้ง
อย่าได้อย่าได้ไข่มดแดง โอเค
นี่ค่ะ หุ้มแบบนี้
แล้ว น้องลำด้วยนะ น้องลำมันด้วย
จับตรงนี้นะคะทุกคนนี่จับตรงนี้อาจจะสอนสอนนะคะสำหรับใครที่ทำไม่เป็นเนาะ
น้องลำด้วย
จับแล้วก็มาวางตรงนี้ ได้แล้วค่ะ ทุกคนข้างหนึ่งส่วนข้างนี้พับด้านในเข้าไปนะคะนี่ให้เป็นแบบนี้เนาะ
เอ้ย
ให้ตูดมันสวยอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็พับอย่างนี้ไป
ค่ะ
นี่ จะบอกว่าแม่พาทำขนมตั้งแต่เด็กด้วยจ้ะก็เลยทำเป็น นี่ค่ะ อันนี้เป็นคล้ายๆกับเชือก เขาเรียกอะไรนะแม่เข็มขัดบ่
อืม
เข็มขัดนะคะ ใส่ไปอย่างนี้เลย ไม้ลูกชิ้น จิ้มเข้าไปเลย ใบตองมันมันอ่อนแล้ว นี่ค่ะ แล้วกรรไกรตกแต่งให้สวยงาม
อืมขาด
ได้แล้วค่ะทุกคน นี่อันนี้ อืม สวยงาม หมกใหญ่ๆเลย นี่ <laughs> นี่ หมก เดี๋ยวไปทำต่อนะคะทุกคน เดี๋ยวไปรอดูในคลิปนะคะ วันนี้จะกินหมกหน่อไม้ฝีมือแม่เนาะ ไปค่ะ อืม สวย ใบตองสวยด้วยแหละทุกคน ใบตองมันต้องใหญ่ๆเนาะ แล้วก็ไปลนไฟก่อน นี่คาดเข็มขัดให้ สวย ไม้จิ้มฟัน ได้กี่อันละ สี่ห่อแล้ว กินคนเดียวก็หมดไปแล้วสองห่อ ไม่อิ่มพร้อม อืม สวยมากแม่ อันนี้สวยอะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซ่บค่ะ มาค่ะ วันนี้นะคะ ได้หมกหน่อไม้นะคะ ใส่หมูสามชั้นที่แม่ทำนะจ๊ะ เปิดเลยเนาะ ใส่หมูสามชั้น เขาเรียกว่าอะไรนะ on top บอ มีท็อปปิ้งด้วยจ้ะ นี่ นี่ ว้าว น่ากินมากทุกคน สวย นี่ข้าวสวยข้าวหอมมะลิด้วยจ้ะ เรียงเม็ดอย่างนี้เลย แล้วก็นุ่มอร่อยค่ะ ทางบ้านเหมยจะกินข้าวหอมมะลิเนาะ เขาไม่กินข้าวเหนียวนะคะ มีหลานก่อกวนข้างๆเด้อ เรียกข้าวกล้องก็ไม่มา กินไม่ได้ เผ็ดบ่ะ นี่ค่ะทุกคน อืม อืม อร่อยมาก อืม คือแม่เป้ง อืม แล้วไข่มดแดง แซ่บ หมกหน่อไม้บ้านเหมยใส่กะทิ ใส่กะทิใส่ ใบย่านาง อืม อร่อยมาก อืม ยาไทยนะ หมกยาไทย <laughs> หมกเลยที่บอกอ่าใบยอ
ใบยอใบยอ
อืม ใบยอ อร่อย อืม วันนี้ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้ามาทำกับข้าวเนาะ
แต่ใส่ได้แล้วยัง
แปดโมงเช้าด้วยจ้ะ
ใส่ได้แล้วยัง
อืม ฟิน ใส่หมูสามชั้น พาร์ทมีลูกโดดด้วย ได้การเลย อืม ลูกโดด อร่อยมาก ฟินอ่ะ แม่ทำอาจจะรสชาติแบบจัดจ้านด้วยจ้ะทุกคน เผ็ดแล้วก็นัว ใส่ปลาร้าลงไปจักหน่อย อืม อืม สุรินทร์ฝนตก ได้อึ่งแล้วจ้ะทุกคน อึ่งฝนแรกเนาะ ฝนแรกของปีเนาะ อึ่งไข่ นี่จ้ะ อืม อืม ห่อเองเลยได้นี่ สวย ใช้มือแล้ว อืม หมกซูมตรงนี้ หมกซูมตอนตักอ่ะ นี่ แบบนี้เลยค่ะทุกคน กับข้าวสวย นี่จ้ะ คำโตๆเนาะ อืม แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะทุกคน น่าจะหมดคนเดียวอ่ะหนึ่งห่อ อร่อยมาก อืม ตื่นมาตอนเช้าบรรยากาศดีด้วยจ้ะ เย็นสบายแล้ว เพราะเมื่อวานฝนตก อืมหมดคนเดียวจริงด้วย แซ่บ อืมใบยอ อืมมาทั้งยวงเลย เป็นความขมที่อร่อยมากทุกคน ขมน้อยกว่าสะเดาด้วยจ้ะ ไม่ได้ขมมากหรอก อืม อร่อย ข้าวหุงใหม่ๆร้อนๆ อันนี้ก็ร้อนๆ อืมเจอลูกโดดแล้ว อืมโชคดีอะ ลูกโดดหลาย อืม มีลูกโดดค่ะ อืม ฟิน อืมใกล้หมดละ กินนี้เสร็จ จะไปต้มอึ่งต่อ อืม หมดคนเดียวด้วยจ้ะ หนึ่งห่อ ห่ออย่างใหญ่อะถ้าขายก็ สามสิบบาทอะ อืม หมดเกลี้ยง ครั้งแรกด้วยจ้ะที่ ทำหมกหน่อไม้ และโปะด้วยไข่มดแดงอ่ะ แม่เป้งด้วย อร่อยมาก อืม หมดหมด เสียดาย โอเคค่ะทุกคน ยังไม่อิ่มเลยจ้ะเดี๋ยวไปกินต่อหลังคลิปเนาะ เพราะว่าจะไปทำอึ่ง ได้อึ่งไข่มาด้วยจ้ะ เดี๋ยวจะไปทำต่อเนาะค่ะเช่นเคยเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้เหมยลี่พาแซ่บด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย